ทำธุรกิจอะไรครับเนี่ย
ธุรกิจสีดำครับ
สีดำเลยเหรอครับ เกี่ยวกับ
ขายถ่าน
ถ่านไฟฉาย ถ่านอะไรพวกนี้
ถ่านหุงข้าว
เอาไหนบอกวันนี้หมอนัดไง ไม่ไปแล้วเหรอ
ก็ไปมาแล้วอะดิ พอไปถึง เห็นเขาติดป้ายที่ประตูว่าเลื่อน
ไอ้ควาย เขาหมายถึง
คุณ
ผมเหรอฮะ
ใช่ ผมขอคุยด้วยหน่อยดิ
มีอะไรครับ
คุณมากดหัวใจให้แฟนผมทำไม เนี่ย กดทุกรูปเลย
ใครฮะแฟน
แป้งไง
อ๋อ แป้ง
เออ
ผมกดเองอะฮะ
กดรัวทุกรูปเลยนะ เลิกได้แล้วนะ ผมไม่ค่อยชอบ
เลิกคงไม่ได้หรอกครับ
ทำไมเลิกไม่ได้ คุณเป็นใคร คุณเป็นใครมากดหัวใจให้แฟนคนอื่นอะ
ผมเป็นพ่อแป้งครับ
พ่อแป้งเหรอ
ครับ
เออ พ่อเหรอครับ
ครับ
หน้าตาดีเหมือนกันเชียว
ครับผม
สวัสดีครับคุณพ่อ
โอ้ ไม่ต้องไหว้หรอก พูดซะขนาดนี้แล้ว
ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆ ครับ
เพิ่งคบกันใช่ไหมครับ
เพิ่งคบกันครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้กดหัวใจได้แล้ว
ตามสบายเลย คุณพ่อกดตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับผม ได้ฮะ
ขอถามคุณพ่ออีกสักเรื่องได้ไหมครับ
ได้สิครับ
ทำไมนอกจากกดหัวใจให้แป้งแล้วอะครับ ยังไปกดให้น้องกิฟต์ น้องเฟิร์น น้องวาวา น้องเชอรี่
มานานแล้วน้อง
ค่ะ มาแรกไม่ค่ำ
มารถไรอ่ะ
มารถเบนซ์ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่คนจน หวัดดีครับเจ๊ครับ ไหนรถเบนซ์จอดไหนอะครับ
รถเครื่องนี่ของไอ้เบนซ์ฉันยืม
ว่าแล้วรถเบนซ์ไปไรโคลนจูดตึง
น้อง มีแฟนยังจ๊ะ พี่อยากเกิดเป็นขนจมูกน้องจังเลยอะ จะได้อยู่กับน้องทุกลมหายใจไง
แล้วพี่ไม่อยากเกิดเป็นหมอยหนูบ้าง
หัวมันจะรุงรังอะสิ